คือก่อนที่ท่านทักษิณจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เงินงบประมาณแผ่นดิน แต่พอท่านทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี แท่งไอติมอันเดียวนี้คืองบประมาณแผ่นดินเนี่ยครับท่านก็เอาไปให้พี่น้องประชาชน ดูสิจะดูจะอมแม้แต่ได้ดมก็ยังดีใช่ไหมครับพี่น้อง เห็นกันอย่างชัดเจนเปรียบเสมือนยังไงครับก็นี่ไงท่านเห็นแก่พี่น้องประชาชนเอาเงินลงไปกองทุนหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล ให้พี่น้องปรึกษาหารือพัฒนาในพื้นที่พื้นถิ่นของเขามันเป็นอย่างนี้คนถึงรักท่านทักษิณชินวัตรจนถึงทุกวันนี้ไงครับ รู้ไว้เสียด้วยนะไอ้พวกเผด็จการที่ไม่ต้องการให้ท่านทักษิณเข้ามาในประเทศนี้เพราะท่าน ทักษิณชินวัตรเห็นแก่พี่น้องประชาชนต้องการให้ประชาชนอยู่ดีมีฐานะที่ดีขึ้น แล้ววันนี้เป็นไงครับ รัฐประหารมาหกปี เป็นเช่นไรครับ บีบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายบริหารเป็นของประชาชนแต่ทำอะไรติดติดขัดขัดนิติบัญญัติก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงกัน สิ่งเดียวที่พอจะมองเห็นหนทางครับพี่น้องครับล้มล้าง ผลพวงของการรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้าให้หมดไปครับ สิ่งเดียวครับ ที่จะนำพาประเทศนี้สู่การพัฒนาในอนาคตได้ อย่าลืมนะครับปีห้าแปด เศรษฐกิจประชาคมอาเซียน ที่จะรวมอยู่ในละแวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยกำลังเริ่มมาแล้ว แต่พี่น้องประชาชนในประเทศนี้มันมีความขัดแย้งกันอยู่อย่างเห็นได้ชัด เพราะรัฐธรรมนูญปีห้าสิบใช่ไหมครับพี่น้อง เราต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญปีห้าสิบใช่ไหมครับ แล้วทำอย่างไรอ่ะ ในเมื่อมันติดขัดยืดยาด ผมคิดว่ารัฐบาลก็พยายามทำอย่างเต็มที่ พรรคร่วมก็พยายามยามทำอย่างเต็มที่วุฒิสมาชิกที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็พยายามทำอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันแต่นั่นแหละครับ เดินไปข้างหน้าก็กระปัวกระเปียกเดินไปซ้ายก็กลัวจะขาหักเดินไปขวาก็กลัวสไปกิดต่อมคันของฝ่ายอำมาตย์เข้ามันเลยทำอะไรไม่ได้ครับพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรครับไอ้ตุ่มที่คันตรงไหนเราค่อยเกาเกาเกาปล่อยให้แผลแผลเป็นมันเป็นบาดทะยักสุดท้ายมันก็ตายไปเองครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องครับ ยังมีผู้ปราศัยอีกหลายท่านเพราะฉะนั้นผมจะไม่พร่ำมากไปครับช่วงนี้พบกับผู้ปราศัย ป้าเวียงครับลำลูกกา กลับบ้านด่วนนะครับ <laughs> ป้าเวียงลำลูกกานะกลับบ้านด่วนนะครับมีมี มีโน้ตมาหาผมแล้วก็ลุงประสิทธิ์ขุนอ่อนให้ให้ไปรอที่รถด้วยนะครับเพื่อนท่านรออยู่พี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาช่วงนี้แม่เดี๋ยวขอก่อนเฉพาะช่วงนี้ ทุกครั้งพี่น้องที่เคารพครับถ้าใครติดคุกติดตารางและคนผู้นี้จะต้องเข้าไปเป็นเพื่อน แต่ครั้งนี้พี่เจ๋งของผมเข้าไปคนเดียว แล้วคนผู้นี้ไม่ได้เข้าไปเป็นเพื่อนผมก็ยังเสียดายอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านจะมาความความความรู้สึกของท่านผู้นี้ได้เลยครับว่าทำไมไม่เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนพี่เจ๋งครับพบกับคุณนิสิต สินธุไพรครับ
ครับขอคารวะ พี่น้องคนเสื้อแดง อยู่เวทีและอยู่ทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ ทุกครั้งที่มีการติดคุกพรรคพวกก็ยุให้ติดคุก คราวที่แล้วก็ยุให้กับจตุพร คราวนี้จะยุกับเจ๋งดอกจิก ก็พี่น้องครับคิดถึงเจ๋งดอกจิกไหมครับ ปรบมือดังๆให้กำลังใจเจ๋งดอกจิกครับ ยศวลิตชูกล่ำถือว่าเป็นนักรบของประชาชน ซึ่งเขาเป็นนักสู้ จากตลก เป็นคนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยวันนี้เขายังถูกจองจำอยู่ ก็ต้องบอกว่าเจ๋งดอกจิกนี้เป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารทั้งสิ้นเขาต่อสู้กับรัฐประหารต่อสู้กับเผด็จการครับพี่น้องครับ ก็มีพี่น้องหลายคน อยู่ในคุก พี่สุรชัย คุณสมยศและพี่น้องประมาณยี่สิบคน คนเหล่านี้ก็เป็นคนเสียสละ ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย วันนี้เรามาลำลึก เหตุการณ์ ครบรอบหกปี ของรัฐประหาร ซึ่งต้องยอมรับทั้งหลายว่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ความทรงจำ เป็นการรัฐประหารครั้ง สุดท้าย ก็อยากเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆพี่น้องครับพี่น้องจะยอมไหมครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับ เราขอปิดบัญชีว่าครั้งที่ยี่สิบนี้คือครั้งสุดท้ายของรัฐไทยของสังคมไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้จึงเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า แม้ฝนจะตก อย่างหนักพี่น้องทั้งหลายก็ยังมีหัวใจยืนหยัดต่อสู้เหนียวแน่น ก็ขอเสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องครับให้ตัวเอง นี่เป็นประการยืนยันชัดเจนว่ากลุ่มเผด็จการต่างๆจะต้องสำเนียกแล้วว่าการต่อสู้กับประชาชนนั้น นับวันที่จะยากลำบาก ถ้าพี่น้องจำได้วันที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้า การรัฐประหารครั้งนั้น มีการไปดูหมอดู ทีแรกจะปฏิวัติวันที่ยี่สิบกันยา หมอดูบอกว่าให้ปฏิวัติ ลงท้ายเลขเก้า คือปฏิวัติวันที่สิบเก้า เดือนเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลาเก้า สามทุ่มนะครับสามทุ่มสามสิบเก้านาที ลงด้วยเลขเก้าหมด นี่คือนัยยะของการปฏิวัติครับพี่น้องครับ ลงท้ายด้วยเลขเก้า เป็นเลขมงคลแห่งการยึดอำนาจประชาชน พี่น้องครับ การยึดอำนาจครั้งนั้น หาเหตุผลเกือบตายครับ ปกติยึดอำนาจวันที่สิบเก้า ก็ต้องมีการออกแถลงการเหตุผลการยึดอำนาจ แต่ว่าคณะรัฐประหาร หาเหตุผลในการยึดอำนาจไม่ได้ วันที่ยี่สิบเอ็ดจึงมีการออกแถลงการยึดอำนาจสี่ข้อครับพี่น้องครับ นั่นคือข้อเท็จจริง พอเลยมาหกปี เราก็เห็นชัดเจนว่าสิ่งต่างๆมันได้ปรากฏต่อสังคมไทยว่าการยึดอำนาจอ้างเหตุผลว่านายกทักษิณ ได้มีการทุจริตคอร์รัปชัน ประเด็นนี้นะครับ คณะรัฐประหารได้ตั้งคอ สอ สอตั้งอะไรต่อมีอะไรสอบสวน เอาผู้ปฏิปักษ์มาสอบท่านนายกทักษิณสอบอย่างไรก็ไม่ผิดวันนี้ก็ไม่ผิดครับพี่น้องครับ มันจึงเป็นการประจานว่าการรัฐประหารครั้งนั้นนี่หาเหตุผลกันเกือบตาย วันนี้ไม่สามารถลงโทษท่านนายกทักษิณว่าทุจริตคอร์รัปชันเรื่องอะไร ประเด็นที่สอง บอกว่าท่านนายกทักษิณบ่อนทำลายความสามัคคีของประเทศไทย พี่น้องครับหลังจากรัฐประหาร ทุกคนฝ่ายเขาฝ่ายอำมาตย์จะหยุดยั้งการแตกแยก ในที่สุดครับ ความแตกแยกลึกลงเรื่อยๆจนเป็นสีเหลืองกับสีแดง ท่านจำได้ไหมครับ ทหารที่ออกมาปฏิวัติยึดอำนาจ ผูกผ้าเหลืองครับพี่น้องครับ ผูกผ้าเหลืองที่แขน หลังจากรัฐประหารเสร็จแล้ว พลเอกสนธิบุญยกรินคณะหัวหน้าคณะบริหารคณะรัฐประหาร ได้แถลงอย่างภาคภูมิใจว่า ได้เตรียมการรัฐประหารมาเจ็ดเดือนแล้ว นั่นแสดงว่ามีการเตรียมการรัฐประหารตั้งเดือนกุมภา ปฏิวัติเดือนกันยา ช่วงมกรากุมภาคือการเปิดตัวของกลุ่มพันธมิตรเสื้อเหลืองครับพี่น้องครับ ตอนนั้นแบ่งหน้าที่กันทำพันธมิตรมีหน้าที่ในการปลุกระดมมวลชน พรรคประชาธิปัตย์มีหน้าที่เติมคนเนี่ยพันธมิตร คณะอำมาตย์มีหน้าที่ในการดำเนินการสั่งการตุลาการวิวัฒน์ครับในการจัดการกระบวนการของทักษิณนั่นคือกระบวนการประชาธิปไตย แบ่งหน้าที่กันทำดังนั้น ในที่สุดหกปีจึงเปลือยกายล่อนจ้อนว่า พรรคประชาธิปัตย์ มีส่วนอย่างสำคัญในการสนับสนุนรัฐประหารครับพี่น้องครับพรรคนี้จึงแอบอิงเผด็จการ พรรคนี้เติบโตจากเผด็จการทั้งสิ้น ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จอมพลป.พิบูลสงคราม ยึดอำนาจให้จอมพลผินยึดอำนาจตอนนั้นยศพลโท ยึดเสร็จ ให้นายควงอภัยวงศ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ ประวัติศาสตร์มันชัดเจน นายควงเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ยอมรับอำนาจรัฐประหารเป็นนายกภายใต้ระบอบรัฐประหาร คราวนี้ คณะรัฐประหารมีเป้าหมายให้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี พอรัฐประหารเสร็จ ยุบพรรคไทยรักไทย ตั้งพลังประชาชน เลือกตั้งพลังประชาชนชนะขาด ยุบพรรคพลังประชาชน ปลดนายกรัฐมนตรีสองคน ท่านสมัครท่านสมชาย เลือกตั้งใหม่พรรคประชาธิปัตย์ยังแพ้เหมือนเดิมครับ ฝ่ายอำมาตย์จึงใช้กลไกตุลาการวิวัฒน์ในการจัดการ ในที่สุด ก็สำเร็จเป้าหมาย เอานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งแพ้เลือกตั้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลในค่ายทหารครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นมา นายอภิสิทธิ์ จึงรับนโยบายจากคณะอำมาตย์ ดำเนินการปราบปรามประชาชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พี่น้องประชาชนล้มตายไป เก้าสิบแปด คนบาดเจ็บ สองพัน คน พี่น้องเห็นไหมครับ นี่คือการต่อสู้ทางการเมืองพรรคประชาธิปัตย์อยู่ฝ่ายอำมาตย์อยู่ฝ่ายเผด็จการ ในขณะพี่น้องคนเสื้อแดง พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนพรรคไทยรักไทยอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย พี่น้องครับ วันนี้เราประมาทไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าการรัฐประหาร พร้อมเกิดได้ทุกเมื่อ พี่น้องทั้งหลาย เหตุผลอันหนึ่ง ที่มีการกล่าวหา ในช่วงปฏิวัติ นั่นก็คือการแทรกแซง การตรวจสอบองค์กรรัฐธรรมนูญ หลังจากรัฐประหารเสร็จ องค์กรตามรัฐธรรมนูญคณะรัฐประหารก็ตั้งขึ้นกันเต็มไปหมดปลด องค์กรต่างๆตั้งขึ้นมาแทนกกต.ปปช.ศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญตั้งมาหมด กลไกเหล่านี้แหละครับเป็นคนจัดการฝ่ายประชาธิปไตย แต่พี่น้องครับ ไม่ว่าฝ่ายอำมาตย์ จะดำเนินการอย่างไรก็ตาม พวกเราทั้งหลายซึ่งต่อสู้มาหกปี ก็ได้พิสูจน์ชัดเจนว่า หัวใจยังมั่นคงยืนหยัดอยู่กับประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะถูกฆ่า ไม่ว่าจะถูกยิงตามไล่ล่าติดคุกติดตารางพวกเรายังมั่นคงอยู่ใช่ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลายครับ เราได้รับเลือกตั้ง วันที่สามกรกฎาคม แน่นอนการชนะเลือกตั้งครั้งนี้ ผมพูดทุกเวทีว่า เราชนะการเลือกตั้งแต่ยังไม่ชนะทางการเมืองใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราชนะเลือกตั้งมีเสียงท่วมท้น แต่เราเองไม่สามารถยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบได้ใช่ไหมครับพี่น้อง นี่เป็นสิ่งต้องต่อสู้ต่อไป ผมพูดตลอดว่าเป้าหมาย ของพี่น้องคนเสื้อแดงขบวนการประชาธิปไตยในสังคมไทย เราเองได้ดำเนินการต่อสู้มาอย่างยาวนาน มีเป้าหมายล้มรัฐบาลอำมาตย์คือรัฐบาลอภิสิทธิ์เราล้มได้แล้วพี่น้องครับ ล้มได้ใช่ไหมพี่น้อง ล้มแล้วแต่เราไม่สามารถยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ต่อไปจึงเป็นภารกิจอันสำคัญ ที่จะต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบสร้างรัฐธรรมนูญของประชาชนขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ภารกิจลังยาว พี่น้องทั้งหลายครับ หลายคนก็บอกว่า นปชเรานี่ จะเอาอย่างไร พี่น้องทั้งหลาย เราสู้กันมาห้าหกปี ผมเห็นน้ำใจพี่น้อง ซึ่งมีความงดงามแข็งแกร่ง มีการเสียสละอย่างมาก วันนี้พี่น้องหลายคนก็โทรมาหาผมบอกว่าผอ.มีรถไหม ว่ามี ต่างคนต่างมากันแล้วกันครับ นี่คือหัวใจยิ่งใหญ่ของพี่น้องพวกเราสู้มานะครับเราหารถมาเอง จ้างเองนั่งมาเอง ไม่เอาเงินใครมาจ้างหรอกครับแต่พวกเราสู้กันเองใช่ไหมครับพี่น้องครับ เสียสละทั้งนั้น เพราะฉะนั้นครับ การรัฐประหารวันที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้า ถามว่าตอนนั้นนี่ มีคนเห็นด้วยกับรัฐประหารไหม มีครับ หนึ่งกลุ่มพันธมิตรเห็นด้วยกับการรัฐประหาร สองพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยอย่างยิ่งกับคณะรัฐประหารเพราะตัวเองจะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลครับ สาม องค์กรสิทธิมนุษยชนคณะกรรมการสิทธิของประเทศไทยผมจำชื่อได้ว่าศาสตราจารย์ เสน่ห์จามริกพอรัฐประหารเสร็จบอกว่าการรัฐประหารครั้งนี้มีความเหมาะสมแล้ว องค์กรสิทธิเอเชีย องค์กรสิทธิทั่วโลกเขาประณามการรัฐประหารประเทศไทยทั่วโลกแต่องค์กรสิทธิของประเทศไทยสนับสนุนการรัฐประหารครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นจึงเห็นเรื่องแปลกๆของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนประเทศไทยคณะกรรมการปปช และองค์กรตามรัฐธรรมนูญซึ่งมีมติ มีการลงมติแปลกๆสอบสวนแปลกๆออกมาเพราะฉะนั้น มีทางเดียวพวกเราต้องโค่นล้ม รากเหง้าของเผด็จการนั่นก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบให้ได้ครับพี่น้องครับ เราต้องยกเลิกให้ได้ในปีนี้ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบ เป็นรากเหง้าของเผด็จการเป็นเครื่องมือของฝ่ายอำมาตย์ สิ่งเหล่านี้ต้องมีการยกเลิกออกไปทั้งกฎหมายอื่นๆเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า เราต้องต่อสู้ต่อไป พี่น้องหลายคนก็ต้องยอมรับว่าบางทีเราก็อึดอัด หรือเสื้อแดง เขาจะหัวเราะพี่น้องครับตราบใดที่คนเสื้อแดงยังแข็งแกร่ง จับมือคู่กันกับพรรคเพื่อไทย ฝ่ายอำมาตย์ไม่มีวันจะชนะประชาชนได้เด็ดขาดครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องอดทน อดกลั้น เพราะแน่นอนว่าขณะนี้หลังจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลพรรคเพื่อไทย คดีต่างๆซึ่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ นั่งทับไว้สองปีแปดเดือนไม่มีการสอบสวน พอมาถึงรัฐบาลมาจากประชาชนได้ดำเนินการสอบสวนทวนพยานขณะนี้นะครับวันที่สิบเจ็ด ก็จะมีคดีแรกที่มีการไต่สวนเสร็จขอพี่น้องฟัง ว่าใครฆ่าประชาชนเราจะรู้วันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ และจะมีคดีคืบหน้าไปอีกสามสิบหกศพ ไปเรื่อยๆจนเก้าสิบแปดศพ เพราะฉะนั้น ปีนี้และปีต่อไป นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ อาชีพอันสำคัญก็คือขึ้นโรงขึ้นศาลเกือบทุกวันครับพี่น้องครับ กรรมพวกนี้มันมาติดจรวดตอนไหนครับตอนเราชนะทางการเมือง ถ้าปล่อยให้อภิสิทธิ์สุเทพบริหารประเทศไปไม่มีวันจะมีการสอบสวน ไต่สวนเรื่องพี่น้องเราตายเก้าสิบแปดศพ และบาดเจ็บ สองพัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องเยียวยาพี่น้องเราต้องเปิดเผยความจริงในรัฐบาลชุดนี้ สี่ปีเราต้องสามารถจับฆาตกรเข้าตารางได้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นต้องรักษารัฐบาลนี้ไว้ เพื่อให้รัฐบาลนี้ดำเนินการสอบสวน พวกฆาตกร รัฐบาลไม่ต้องช่วยเหลือคนเสื้อแดงขอให้รัฐบาลสอบสวนตรงไปตรงมา ไม่ต้องเอาเปรียบเขา ตอบตรงๆมันก็ผิดหรอกพี่น้องครับ ตอบตรงๆมันก็ติดคุกกันแล้วพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องอดทน ผมคิดว่าการต่อสู้ทางการเมืองพวกเรานั้น ได้สะสมชัยชนะมาโดยตลอด เราไม่เคยแพ้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนมาถึงวันนี้ หก ปี คนเสื้อแดงไม่เคยแพ้ทางการเมือง แต่เราอาจชนะน้อยชนะมากเป็นการสะสมชัยชนะเก็บคะแนนไว้ยกสุดท้ายค่อยน็อกก็ได้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นต้องเรียนกับพี่น้องว่า ในขณะนปชมีการหารือกัน ก็คงจะต้องมีการทำกิจกรรมมันสำคัญ นั่นคือจะมีการเปิดโรงเรียนทางการเมือง เพื่อเป็นองค์กรขับเคลื่อนทางความคิด ในหลักที่ว่า มีเอกภาพทางความคิดและหลากหลายในการปฏิบัติในการเคลื่อนไหว ซึ่งเราต้องเคารพกันแต่ละองค์กร เราจะตั้งโรงเรียนการเมืองเปิดครั้งแรก วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ซึ่งจะเปิดที่กรุงเทพอิมพีเรียลชั้นห้าชั้นหก มีกรุงเทพภาคกลางและปริมณฑล หนึ่งพันห้าร้อย คน หลังจากนั้นเราก็จะไปเปิดภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตก หลังจากเปิดภาคเสร็จ เราก็จะเปิดระดับจังหวัด เปิดจังหวัดเสร็จก็เปิดระดับอำเภอ เปิดอำเภอเสร็จหมู่บ้านตำบลเอาให้เรียบทั้งประเทศครับพี่น้องครับ นี่คือกลยุทธ์ในการต่อสู้ทางการเมือง ในขณะเราเป็นรัฐบาลเราต้องสะสมกำลัง สะสมทางความคิด ให้มีความเป็นเอกภาพ ถ้าตราบใดแนวความคิดของคนเสื้อแดง มีเอกภาพหนึ่งเดียว แน่นอนครับเราก็สามารถขับเคลื่อนทางมวลชนได้อย่างแหลมคม เป้าหมายเดียวกัน ต่อสู้ร่วมกันพี่น้องครับ ผมต้องขอคารวะกับพี่น้องทุกท่าน ซึ่งสู้มาหกปี หลายคนทุนรอนก็อ่อนกำลังลงแต่หัวใจยังสู้ วันนี้ได้รับการโทรศัพท์มาหลายจังหวัด บอกลาการชุมนุมขอชุมนุมอยู่บ้านดูทีวีพี่น้องน้ำท่วมก็มาไม่ได้นะครับให้กำลังใจอยู่บ้าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันสร้างประชาธิปไตย ท่านทั้งหลายได้ช่วยให้ประเทศไทยมีความแข็งแรง ท่านทั้งหลายคือกองกำลังประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งที่สุดในสังคมไทยตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมาครับ ถ้าไม่มีคนเสื้อแดง ดุลอำนาจทางการเมืองจะไม่เป็นที่นี้เลย ดุลอำนาจทางการเมืองของสังคมไทยใครจะชอบไม่ชอบคนเสื้อแดงก็ตาม วันนี้ดุลอำนาจทางการเมืองใหญ่ที่สุดคือคนเสื้อแดงครับพี่น้องครับปรบมือตัวเองครับพี่น้องครับ เป็นครั้งแรกที่ประชาชนธรรมดา สามารถสร้างดุลการเมืองขึ้นมาคานกับกลุ่มอำมาตย์ได้อย่างทรงพลังที่สุดครับพี่น้องครับ ขอให้ดุลอำนาจทางการเมืองคนเสื้อแดง ให้ยิ่งใหญ่ต่อไป และให้แข็งแกร่งต่อไป ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพวกเราสามัคคีกัน เดินการเมืองเป้าหมายเดียวกันมีความคิดเป็นเอกภาพกลุ่มอำมาตย์ทั้งหลายก็จะอ่อนกำลังลงพี่น้องเห็นไหมครับ กลุ่มเสื้อเหลืองชุมนุมกันอย่างเก่งไม่เกินสองร้อย สามร้อย เพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนว่า ประชาชนทั้งประเทศไม่เห็นด้วยกับแนวทางคณะอำมาตย์และคณะรัฐประหารครับพี่น้องครับ ท่านทั้งหลายต้องปิดฝาโลงคณะรัฐประหารคณะอำมาตย์ไม่มีใครจะปิดฝาโลงเขาได้นอกจากคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทั้งประเทศครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่าน ที่เคารพ และขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมชุมนุมวันนี้ เพื่อเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ ยืนยันอุดมการณ์ทางประชาธิปไตย ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าประชาชนจะไม่ยอมอำมาตย์ต่อไปอีกแล้วขอบคุณมากพี่น้องครับ
นี่คือนิสิตสินธุไพรครับพี่น้องตบมือดังๆให้กับคุณนิสิตสินธุไพรที่ไม่ต้องเข้าไปเป็นเพื่อนกับคุณเจ๋งยศชูกล่อมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมก็สรุปง่ายๆของพี่นิสิตของพี่นิสิตนะครับ ว่าทำอย่างไร ที่จะต่อต้านรัฐประหาร หรือทำอย่างไรที่ไม่ให้คณะยึดอำนาจกลับมายึดอำนาจอีกสักครั้งหนึ่งก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนสร้างมวลชนให้เข้มแข็งเท่านั้นเองครับพี่น้องที่เคารพ ตราบใดที่เราขัดแย้ง ตราบใดที่พลังมวลชนอ่อนแอไอ้ฝ่ายนู้นก็เข้ามายึดอำนาจอีก แล้วก็ทำลายระบบการเมืองประเทศไทย ไม่ได้สร้างสรรค์ประชาธิปไตยอย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้นครับพี่น้องที่เคารพครับช่วงนี้ไม่เสียเวลาอีกต่อไปพูดกันกลางกระแสฝนแดดเราก็พูดมา